ขอดูคะแนนหน่อยครับตอนนี้โอ้โหโค้งสุดท้ายแล้ว <laughs> จะหลุดโผหรือเปล่านะ อ่าตอนนี้เรามาดูกวนที่หนึ่งสนามที่สิบเอ็ดกำลังจะขึ้น นะตอนนี้ โอ้
นั่นกะสุดยอดเลยเนาะ
ยี่สิบสี่แต้ม
อืม
โอ้โหพดุงพงศ์ครับ อันดับสองนี่
เสียหลายเกตแล้ว
อินทน
เสียออก
สิบห้าจากปางปุนล้อนี่หล่อเลยลุงชัย สิบห้านี่ไม่ธรรมดานะ ชนทิชาติเชียงแสนครับสิบสอง จันสมสิบสองครับหนองเล็งทรายแล้วก็
พ่อกำนัน
ป่าตึงพ่อกำนันอุ่นเรือนสิบเอ็ดอุ้ยสูสีอยู่ เราตัดอันดับหนึ่งออกไปเลยไหม <laughs> โอเคครับ อ่ะสองสนามสุดท้าย
เอามวยช่อง เอามวยวัดอ่ะ
อ่า อ่าครับมาดูครับสนามที่สิบเอ็ด
เรียนรู้กันไป
อันนี้เราจะไปฮัดกับพวกละห้องไปฮัดกันเลย เดี๋ยวไปโยนสนามเขาเนี่ย
ป่ากล้วย คะแนนแบบนี้น่าจะติด top five แน่นอนครับเผลอๆนี่อันดับหนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่แต้มยังเหลืออีกสองสนามด้วยซ้ำนะ ปางปุเลาะครับ โดนหินครับโดนหิน ต่อไปครับอันดับสาม เชียงแสน
เหลือเก็บเลย ไม่ได้นะฟังตั้งหน้าสะเด็นเลย
อืม โอ้น้ำหนักน้ำหนักเกตอินวันไหมโอ้โห เกตอินวันครับสามแต้มครับโอ้โห เอาละ <laughs> มีไหมอยากได้ป่ะล่ะ เดี๋ยวหาให้ <laughs> เกตอินวันนี่เดี๋ยวหาให้นะโอ้โห
ยอดเลย
น้องออกโต้ครับโอ้โหสวยงามมากครับเกตอินวันได้สามแต้ม น่าจะแซงขึ้นมาเลยนะ
นึกว่าแซงขวาไปโก้งไปหาประตู โก้งไปเห็นแล้ว
เอาละครับต่อไป คะแนนจากอันดับสองนี่อันดับสามนี่ขึ้นสองเลยนะเนี่ย ต่อไปครับ ปาตึง โอ้ กวนสองรอก่อนนะครับรอให้จบรอให้กวนหนึ่งจบก่อนนะครับโอ้โห เป็นไงล่ะโอ้โห <laughs> สงสัยปางปุระจะโดน แซงโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่ครับ พอกำนันอุ่นเรือนครับจากปาตึง โอ้ แรงดีมากนะฮะ ออกโต้นี่เกตอินวันไปแล้วนะสามแต้ม โอ้พุ่งขึ้นมาเลย สิบห้า สวยโอ้ยแรงอีกได้หนึ่งแต้มครับ อืม
แล้ว
เอาสองได้หนึ่งว่ะ
เอาแน่แต่เดียวมันเลย
ช็อตนี้ยังไง คำนวณแต้มก่อนนะฮะ แต้มยังนำเยอะครับยี่สิบสี่แต้ม เอาชัวร์ไว้ก่อนนะเพื่อที่จะไป อยู่ top five ให้มั่นใจนะฮะ เราไม่รู้ว่ากวนอื่นแต้มมายังไงนะ สวยงามมากครับ นี่นะฮะเกม G-Folk มันท้าทายแบบนี้นี่เองนะ น้องเล็งซ้ายน้องเล็งซ้าย
กดดันก่อนแต่
ได้เลยหนึ่งแต้ม
หางปบป้า
เออคุ้มค่าการรอหน่อย กั้นหายใจรอแล้วรออีก <laughs> อ่าต่อไปครับปางปูเลาะครับ ดูลายแล้วโอ้น่าจะเก็บได้ครับ ถ้าเก็บได้นี่ สิบหกแต้ม
เจ้าไปเฮียนละ เจ้าไปเฮียนลูกค้า
เอาละครับลุ้นอันดับสองกันกับออกโต้แล้วครับ เอามาดูสนาม เรานำแต้มหนึ่ง
ก็เล่นกับสามแต้มอ่ะ
ไปตันหมดโลก
เอออ้อยอ้อยพุ่นมาได้เนาะ
ระยะนี้เกตอินวันได้นะ ละเอียดแบบนี้นี่เองแต้มถึงเยอะนะคือทุกช็อตนี่ครับไม่ให้พลาดเลยนะตั้งแต่ช็อตเสิร์ฟวางยิงนี้ต้องละเอียดทุกเม็ดนะ หินขวางหน้ากี่เม็ดกี่เม็ดนี่มองเห็นหมดแล้วตอนนี้ ใช่แล้วครับ เอาละ
นี่ยิงไก่ เกือบไปเกือบไปจะหลายโก้แล้วนะนี่นะ เอ๊ะขนาดอะ
อุ้ย นิดเดียวครับ
ได้อยู่ ขอลองกันขอลองกัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวรอให้จบนี่ก่อน อยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ครับเอาละครับลูกแรกเล่นก่อน
มาเอ่ย
เยี่ยมครับสองแต้ม เอาละครับ เดี๋ยว เรามาดูครับว่าจะมีกรณีศึกษาหรือเปล่าหากแต้มเท่าเราจะมีการตัดสินยังไงเดี๋ยวรอดูคลิปนี้นะครับ สมาชิกที่ติดตามก็จะได้รู้เป็นข้อมูลนะฮะ
โอ้ยโดนกำสองกำสองเนาะ สามสอง
อืม ไม่เป็นไรครับถือว่ายัง
ห่วงแล้ว
ขาดลอยนะฮะ ลองดูครับลองดู
ร้องอยู่ไปจะร้องอยู่
ถ้าเขานี่ซัวกองกลับบ้านแล้ว อุ้ยเกือบได้กลับบ้าน <laughs>
ได้นะ
บอกแล้วว่าอย่าอย่าไปท้าเขานะ ยอดฝีมือซุ่มอยู่
ตอนนี้แต้มโต้กับผมเตาเดียวกันแล้วเนาะ
อ่าถ้า
อันนั้นมาได้สิบเจ็ดแล้ว
เต้นแล้วล่ะ
สิบเจ็ดของเขาสิบหกถ้าได้หนึ่งแต้มกับสิบเจ็ดเต้า เลยเปล่าโอ้โหนั่นแหละ
แล้ว
พลาดเลย เนี่ยแหม บอกแล้วเวลาสองจิตสองใจนะเละทุกที <laughs> อ่าต่อไปครับโอ้เสียดายครับลุงชัยครับ ตอนนี้ได้อันดับสามนะฮะ
ไปก่อน วันนั้นไปเลย
ออกโต้แซงมาเป็นอันดับสองครับ เอาแล้ว อดได้แต้มเหมือนกันนะครับ อ้าวน้องเล็งไส้
เม็ดก็มาถึงนะหมด
ห้ามล่ำนะลูก
ห้ามล่ำนะห้ามน้ำนะ
ห้ามล่ำนะ ห้ามล่ำนะ
โอเคครับมาสรุปสกอร์หน่อยครับ อ่า
แต้ม
เดี๋ยวให้ออกโต้สรุปคะแนนก่อนนะครับ
หนึ่งแต้มค่ะ
เดี๋ยวออกโต้มาอ่านให้ครูฟังด้วยใครได้กี่แต้ม อ่าสรุปชัดๆจะได้เก็บเป็นหลักฐานในกวนที่หนึ่งครับ
ดุงพงษ์ จากป่ากล้วยได้ยี่สิบห้าแต้มครับ
ยี่สิบห้าแต้ม
ชลชาติจากเชียงแสนได้สิบเจ็ดครับ
ได้สิบเจ็ดเรียงตามลำดับด้วยนะ อันดับสาม
อินทนจากปางปุระ
ปางปุเลาะอินทนสิบหกแต้ม
ได้สิบหกครับ ก็ อุ่น อุ่นเรื่อง
อุ่นเรือน
ใช่ไหม
อันนี้อุ่นเรือนได้แต่ไหน
ได้สิบสองแต้มครับ
สิบสองแต้ม
จาก
แล้วก็อันดับสุดท้าย
จันจันสม
จันสม
จากหนองเล็งซ้ายได้สิบสี่ครับ
สิบสี่แต้มนะครับอ่านี่ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ก่อนนะนี่คือ กวนแรกอ่ะเดี๋ยวเขียนอันดับข้างหลังครูด้วยใครได้ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ให้นักกีฬาทุกคนเซ็นชื่อด้วยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกวนที่สองครับแล้วก็เอาไปส่งที่พี่ลินเลย เจอกัน
วันนี้จบแล้วเนาะ
ครับ
จบเลยเนาะ
จบแล้วครับส่งส่งได้ไปล้อล้อผลคะแนนครับ
ถ้าตอนบ่ายมีหยัง
ตอนไปอยากจะมีก่อนนะ อ่ามีอยู่ครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีชิงเดียวถ้าไข่คะแนนทับไฟ ครับ มาดูกวนที่สองครับตอนนี้เรารู้ผลของกวนที่หนึ่งแล้วนะเจอกันคลิปหน้าครับผม